ออกจั่งใดมีแต่ได้มีดแล้วปาดออกนี่
เฮ้ยห้ามมีดปาด <laughs> อยากบอกว่ามีดปาดบ่ได้ครูบาเอาเอาออกมาให้ได้เนี่ย เห็นบ่เฮ้ยมันของหนักกว่าเก่ายากเลยบ่ อยากบอกอยู่ <laughs> เอาลองมึงเอาออกได้บ่อ่ามังหันไปแซมลองมึงนะครับพี่น้องไปแซมมึงแล้วอ่า <laughs> เอาย้ำมาอีกย้ำมาหาของอีกเออ ย้ำมามือมืออยู่ในเต็มอ่ะเอาเอาออกเบิ้งกูอยากบอกอยู่
แต่ได้มีดแล้วปาดออก
นะ <laughs> อยู่ว่ามีดถูกห้ามปาดอ่าห้ามปาดนะครับห้ามปาด อันนี้ตึงเนาะอันนี้ตึงอันนี้ออกข้างพี่บ่ได้อ่ะอ่ะคิดจังไดก็ได้มึงเอาออกได้จำนั่นล่ะเอาห่วงออกมาจากเชือกมันได้อ่ะ กูอยากบอกอยู่ห้ามดึงเชือกขาด <laughs> ว่ามึงจะได้เอาไฟมาสูบฉีดแล้วกูนะ กูอยากบอกอยู่เอาไฟบ่เอาเชือกบ่เอาเชือกบ่ <laughs> กูอยากบอกอยู่แซม
ยังละเอา
เจ้าเห็นยังบ่นี่เจ้าเห็นห่วงอยู่ในเชือกบ่
เห็น เห็นอยู่
เด้ออ่ะกติกาเกมนี่เด้อ
อ่า
ให้เจ้าถอดห่วงออกจากเชือกนี่ให้ได้เด้อถอดวิธีใดก็ตามเจ้าเด้อ
อ่า เลอะเทอะอีกแล้ว
ฮะ เอาจัดไป
<laughs> เลอะเทอะอีกแล้ว
อ่า ให้เวลาสาม
บานสามมือ
เบิ่งมันยังแซมแกได้บ่พี่น้อง
ห่วย แบบเวลาเอา
อ่า เอาใช้กล้องเนี่ย
นี
ถอด่ใช้กล้องเนี่ยอยากบอกอยู่
โอ้
เอาเนี่ย
เนี่ย
ได้เด้แซมต้องถอดห่วงออกเลย
หลอด มันจะหลอดจังไดของมัน
ห่วงบ่ได้ตัดเชือกบ่ได้ตัดนะ
ฮะยังมาหม่องเก่าบาน
อ่าอยากบอกอยู่
หลอดจังไดเนาะบาน
เอา ลองเบิ่ง มี เอฟ
ต้อง
ซี ท่านหนึ่งครับแคปรูปแล้วก็ส่งเกมนี้มาให้ผมนะครับให้ผ้มมาแก้โจทย์นะครับแก้โจทย์นี่นะครับอ่าไม่ต้องถามนะครับว่าผมเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ว่าผมเอาเข้าไปได้ยังไงซ้ำนั่นก็
โอ ตายแล้วบาด คองตองคือเก่า
ก็น่าจะรู้แล้วนะครับฮะเป็นไดแซม
เฮ้ย
ฮะ
แก่บ่หายหรอกเอา
อ่าเอาลองเบิ่งเอาออกเบิ่ง เจ้าสิเอาออกได้บ่นี่
สอด สอดนี่เอาให้มันบาด
ให้เวลาสามมื้อมัดแน่นก็ก็จบเกมนะแซมนะ
นี่บาด
อ่ะ
เลอะเทอะขนาดเลยบาด
มัดแน่นก็ก็เกมเลยนะแซม
ต้องมีวิธีของมันล่ะ
เป็นเกมในตำนานบอกว่า
นี่ อ้าว
อ่า
พี่น้องเอ้ย
อ่าเอาห่วงออกมาจากเชือกให้มันได้เอา อ่า
สอดนี่ก็มาบ่ได้นี่
เออนั่นเชือกบ่ฮอดแน่นอน
โอ้ยเลอะเทอะอีกแล้วบาด
อ่ะเชือกบ่ถึงแน่นอนแซม
แจกบ่ถึง
คันหลุดออกจากปลายก็คือตกของห่วงแน่นอน
ขาด ขาดแท้แน่นอน
อ่าตกของห่วงปอกเล็กเลยล่ะ เออ
นี่
อยากบอกอยู่ฮะ แซม
ว้าย ใส่คาถา
โอ้ยเจ้าว่าข่อยรับได้เจ้าเบิ่งข่อยหัวข่อยย้องมาแล้วข่อยคิดแนวมาให้เจ้าเล่นแต่ละมื้อเนี่ยเอา
ต้องใส่คาถาอันดากทองเลยนี่
เออ เอา ลองเบิ่ง
ฮะ วับ
นะดาบทองบ่
นะดากทองมานะออกนะ <laughs> ดากทอง
เจ้าสิแก้ออกได้บ่เอา
ที่บอกอยู่
เอา
หลอดมานี้
เออ
เอาออกได้เสย
เฮ้ยแซมออกได้เสียเฮ้ย
ว้าย
อยากบอกอยู่
สเต็ปขาดบาดเอาออกได้ยังไงวะ
แม่ งสุดยอดเอาเข้าไปนี่
เอาเข่าเด้อวะนี่
อ่าออกได้ก็ต้องเข้าได้
แม่มึงบาด
กูอยากบอกอยู่เอา
ออกได้เสย
โอ้โห โอ้โห
เอาเข้าได้ละบาด
ยอดแต่ว่า
เอามาออกได้ในวันนี้ปาฏิหาริย์นะดอกดากท้องนี่ตัวนี้
ก็เลี้ยงหน้าดากท้องปุ๊บออกได้ปั๊บหมด
ออกได้ปุ๊บเฉยเลยบาดนี้
เออ
เอาเข้าว่าเป็นนะเอา
อยากบอกคือเอ้า
มันออกได้วิธีใดวะนี่
เจ้าคือออกได้วะเอ้าพญแซมมาออกได้นะครับพี่น้องพญแซมมาออกได้ถ้าเบิ่งว่าพญแซมจะเอาเข่าขึ้นได้ปะ
เอา นี่ละงาน
อ่าเห็นว่ามันมีวิธีออกนะครับมันออก
มันออก
<laughs> มันลุยออกบางอันมันลุยออกนะแซม
มันออกออกได้แต่เข้าบ่ได้
ต้องออกด้วยความเคยชินเลยมันต้องเข่าด้วยความเคยชินแซม ไอ้โอ
เอาเข้าได้เสย้
ได้เสือนะครับอ่า
โอ้ย
อ่าเอาละครับสำหรับ
แต่ปาฏิหาริย์
สำหรับเกมนี้นะครับพี่น้องนะสำหรับเกมนี้นะหลายคนนะครับบอกว่า ต้องใส่คนต้องมี
อืม
สมองมีปัญญาดีมีสติดีนะครับจึงจะออกได้นะครับเพราะว่ามันมันจะเป็นเส้นผมบังภูเขานะครับพี่น้องเพราะว่าเชือกเนี่ยมานี่ก็ตึงนะครับเชือกทะลุมาเนี่ยก็คือเกาะนะครับพี่น้อง
ครับ สุดยอด อ่า
เกาะเราให้เฮ็ดจังไดกะคือง่ายๆเลยพี่น้องกะกะกะจับส่วนนี้ครับจับจับส่วนนี้นะแซมจับส่วนนี้ง่ายๆจับส่วนนี้เออกะจี้ออกไปนี่แหละเนี่ย้
โอ้ โอ
เออดันออกไปดันดันออกไปธรรมดานี่แหละเอาห่วงนี้ลอดมาทางนี้
งัดนี่เนาะ
เออมันงัด
โอ้โอ้ย
ลอดออกมาธรรมดานี่แหละครับนี่ครับ
กระทะดากท้องสุดว่า <laughs> อีกบวก
อ่า <laughs> อยากบอกอยู่พี่น้องอ่ะเห็นว่าเป็นไงแซมเอาทา
เลอะเทอะขนาด เอาท่ากระทะ
เอาเข่าก็คือกันเอาเข่าเขาก็มานี่ปุ๊บ
เดี๋ยวเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง
แล้วก็หลุด หลุดชืดเข้ามานี่
อืม
อ่าหลุดนี่
อ่าเอาท่าแล้วพี่น้อง
หลุดเข้ามานี่ ปั๊บเนี่ยแซมเออ
อ่า
เนี่ยง่ายๆอยากบอกอยู่
มันบ่ง่ายเลยพี่น้องบ่ง่าย
เออเห็นว่าง่ายแต่บ่ง่ายนะแซมเนาะเออแซมบอกว่าง่ายว่ามันหันมันหลุยสุยปุ๊ดออกไปได้ยังไงบ่รู้นะครับอ่านี่ครับ
บ่ง่าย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  เออมันมัน มันเกิดปาฏิหาริย์
เอาไปเล่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเล่นเบิ่งนะครับเกมสนุกสนุกนะครับ
มันย้อนคาถาหน้าดากท้องนี่ล่ะ
แมน